สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจบุญอีกเช่นเคย เช่นเดิมเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้วันนี้บรรยากาศท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืนค่ะเพิ่งจะเศร้าแห่งยานบ่แดดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่า ก่อนอื่นเนาะค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ มือนี้ช็อตเด็ดอีหลีค่ะท่านผู้ชมใจบุญได้เลขลับมาฝากสั่งตรงจากกล่องมาเลยเนาะค่ะ จากกล่องสลากเขาจะบอกแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางทีมงานนำเพิ่นบอกว่า ซื้อเลยสี่คู่นี้นะคะ สั่งตรงมาจากสายในเลยว่าสั่นค่ะท่านผู้ชม อ่าลองเบิงลองพิจารณาเบิงเด้อตรงอกตรงใจหรือโอ้ย รถกันแล่นผ่านดีตอนนี้เจบุญนั่งอยู่หน้าบ้านค่ะแม่ฮ้อนแม่อ่าบอกก็แม่สิเบื่อหน้าก่อนก็เลยเออได้เลขลับมาบอกก็เพิ่นเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เนาะอ่าเพิ่นก็บอกว่ามันเข้ามาแล้วหลายงวดติดเลขสั่งตรงเนี่ย เลขสั่งตรงเนี่ย จากกองเนี่ยเพิ่นบอกว่ามันเข้ามาตั้งแต่งวดสิบหกพฤษภาเลยว่าสั่นค่ะท่านผู้ชม เข้ามาตั้งแต่สิบหกพฤษภาเข้ามาแล้วสองงวดติดติดอ่าสำหรับเลขสั่งตรงจากกองสลากเพิ่นจะให้แค่สี่หางเท่านั้นคุณพ่อคุณแม่ สี่หางให้ซื้อเบิดทุกหางนั่นล่ะถ้าอยากได้เงินว่าสั่นเพิ่นวาจั่งสิเนาะเฮาอย่าปากแห้งเด้อเว้าแห้งบ่ได้เด้อสำหรับเลขลับจากกองเพิ่นเนี่ยเนาะเพิ่นได้มาสองงวดติดๆแล้วนะคะงวดอ่าตั้งแต่สิบหกพฤษภาเนาะ สิบหกพฤษภาเพิ่นก็ให้มาที่แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด อ่าแล้วก็ห้าเจ็ดมันก็ออกแปดเจ็ดเนาะค่ะ อ่ามันก็ออกแปดเจ็ดเข้าตรงๆแล้วงวดล่าสุดเมื่อกี้นี่ค่ะท่านผู้ชม งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่ให้มาที่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองและสามสองก็ออกที่สองศูนย์ค่ะคุณพ่อคุณแม่งวดนี้ให้มาแล้วเตรียมสมุดปากกาจดเด้อค่ะท่านผู้ชมอ่าสำหรับเลขสั่งตรงจากกองนะคะเปิดตัวงวดแรกเพิ่นบอกว่าซื้อเลยมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นนะว่าซั่นมั่นใจแห้งคักแน่อ่าอยากให้อีหลาเอาไปปล่อยเด้ว่าซั่นเพิ่นว่าเอา บ่ว่าสิเป็นเลขวิ่งเนาะที่แรกจะบ่นว่าสิเว้าเลขวิ่งก่อนอ่าเพิ่นเลยว่าเอาไปเว้าเลยเด้อว่าซั่นเทิงย่านค่ำย่านลืมคำที่คุณพ่อเว้านำนะซั่นเด้ อ่าคือเว้าคือจังคุณพ่อเศรษฐีหนองคายคุณพ่อเศรษฐีหนองคายอัน บ่ให้สัมภาษณ์หลายงวดแล้วแม่ค่ะจักไล่เพิ่นเป็นหยังบ่โทรก็บ่ติดโทรศัพท์โทรก็บ่ติดคือถูก ไปอุ้มละบุนี่ให้เลขแม่นหลายซั่นเด้หนูว่าเนาะอ่า ค่ะ สำหรับเลขสั่งตรงจากนี่เนาะคุณพ่อคุณแม่ เป็นจังได๋แดดฮ้อนคักแดดฮ้อนเนี่ยสำหรับเลขวิ่งยังบ่ได้มาเด้อจ้าเด้อเลขวิ่งยังบ่ได้มาเลย เลขวิ่งตัวเดียวนะแต่ว่าเลขวิ่งที่เพิ่นให้ถือมาแล้วสามงวดติดนะให้มาแล้วบาดที่นี้ หนูน่ะได้เลขลับจาก เนี่ย กองมาเนี่ยก็เลยเอามาเว้าสู่คุณพ่อคุณแม่ฟังก่อนมันตื่นเต้นอีหลีเด้อค่ะเพิ่นว่าโอ้ยซื้อรถพ่ออยากให้รู้อีหลีเด้อว่าซั่น เขามาร่วมโตกันอยู่นี่เบิดที่ให้ออกว่าซั่นหนูอยู่หน้าบ้านเด้อค่ะอาจจะเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ อาจจะมีรถแล่นกายแหน่พร้อมเนาะ สำหรับสี่หางนี่ เพิ่นว่า เอาหนูก็สิซื้อนำคือกันละว่ามีโตโตหนึ่งตรงอกตรงใจอยู่เพิ่นว่าเลขอย่าไปซื้อหมองอื่นซื้อหมองนี่หมองเดียวเด้อลูกว่าซั่นเอา โอเคค่ะคุณพ่อคุณแม่ ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะว่าจะมาตรงกันกับสี่หางสี่คู่ของเฮาบ่เนาะค่ะอันนี้เอา สี่หางสั่งตรงว่าเขียนวางสิเด้อแม่เด้อหนูสิเขียนวางสิเด้อ สี่หาง สั่งตรง จากกองคนนี้จะกองได้แล้วเขาก็เอาย่อๆไว้จังซี่ก็เนาะแม่เนาะ เพิ่นก็เว้าเต็มอยู่แล้วแต่เฮาก็เอาทำนี้ก่อน ถ้านั่น เพิ่นมาดีๆเว้ยเฮาก็ย้านคือกันดีเนาะ เพิ่นก็เว้าคักเว้าแน่คือหยังนี่แหมอืม เพิ่นก็มั่นใจโพดมั่นใจเหลือ เฮาก็จัดนำเพิ่นจักหน่อยนี่เด้อแม่เด้อ นะคะ สำหรับสี่คู่สั่งตรงจากกองรับประกัน ว่าซั่นเพิ่นว่าเอา เฮาจะปากแห้งเด้อเห็นแล้วฟ้าวไปหยิบจับ ลอตเตอรี่ไว้ก่อนที่จะถูก ก่อนที่จะถูกสั่งบล็อกเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาตัวที่หนึ่งจดเลยเด้อค่ะ เห็นคลิปนี้ซอยแชร์ไปหลายๆรับจากกองนี่เอาตัวที่หนึ่ง ใช่ล่ะ พี่จะบอกจดที่แม่ ตัวที่หนึ่งนะคะมี ห้าสี่ เก้าห้า แปดหก หกเก้าเอาหนูเห็นเลขหกเก้ามาตรงกันกับเลขพี่แซมพญานาคค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาหนูเห็นเลขหางหนึ่งมาตรงกับเลขพี่แซมพญานาคท่านผู้ชมเตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอนี่เด้อจ้าเด้อเตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอนะคะสำหรับสี่หาง อ่าเดี๋ยวอวยกล้องหน้าเอาอวยกล้องหน้ามาแล้วเตรียมสมุดปากกาแคปเด้อคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาแคปนะคะอ่าสำหรับสี่หางสั่งตรงจากกองนะคะเพิ่นบอกว่ามันใจแห้งมันใจ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผุนละว่าสั่นอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งเอาไว้ ซาว่าสั่นกันสิว่าร้อยอย่าว่าล้านเถอะมันหลายโพดว่าสั่นเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอนะคะสำหรับสี่หางสั่งตรงจากกองนะคะไหมาประจำงวด วันที่ โอ้ยรถแล่นไก่แม่แม่ ให้มาประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะให้มาที่หาสี่เก้าห้าแปดหกหกเก้านะคะเลขตัวนี้เนี่ยไอ้แซมเสียงเราเพิ่นฝันดีดีเลยค่ะเพิ่นฝันว่าระเบิดนะตกลงมาถือเพิ่นเลือดเต็มโตเลยไอ้แซมเจ้าของพญานาคงวดเมื่อกี้แตกสามตัวนะคะให้สองสามห้ามันออกสามห้าสองเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่เอาแคปจอไว้เด้อแคปจอไว้นะคะ อ่าถ้าชอบกระจัดขัดกระพานเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะอ่าทางนั้นทางนี้เขาก็บ่รู้ว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดบ่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นถือมาแล้วสองงวดติดๆเพิ่นจนได้ซื้อให้ซื้อหน้าซื้อทีว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นถือเนาะค่ะสำหรับสี่คู่นี่เพิ่นก็ซื้องวดละหลายพร้อมเพิ่นซื้องวดละ ห้าพัน คูณ ห้าพัน เลยว่าซั่นงวดแรกก็บ่ได้ซื้อหลายปานนี้ดอกงวดแรกเพิ่นว่าเพิ่นก็ซื้อพันคูณพันเพราะมีกระสุนมีหยังแล้วก็เลยซื้อมาอีกว่าซั่นซื้อขึ้นมาเรื่อยๆงวดนี้แฮ่งสิทุ่มหลายคักว่าซั่นเพิ่นว่าอืมเพิ่นบอกว่าหาลางเที่ยงวดนี้ถ้าถูกแล้วอาจจะบ่ได้อีกก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ นะคะอาจสิบ่ได้อีกก็ได้รถแล่นเนาะค่ะก็เลยได้หันหน้าหันหลังดูๆนะคะเอาแคปไว้คุณพ่อคุณแม่แคปไว้เด้อเอาไปเปรียบเทียบหลายๆสำนักแต่ว่าหนูเบิ่งสี่คู่นี่หนูมั่นใจตัวนี้ละแห้งที่สุดนี่เพราะว่ามาตรงกันกับไอ้แซมพญานาคเจ้าของกับฝันอยู่ไหมคะกับฝันดีอยู่อ่าเนาะโอเคนะคะชัดเจนนะคะ สำหรับสั่งตรงเด้อค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางนะคะเพิ่นบอกว่าผู้ใดอยากเบิดหนี้เบิดสินซื้อโลดซื้อเลยเพิ่นว่าซื้อเลยรับประกันมาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นซื้อให้ครบสี่หางหนูก็เลยถามว่าต้องกลับนำบ่คุณพ่อส่วนมากมันบ่ได้ออกตัวกลับแล้วมันออกตัวตรงแต่ว่าก็กันไว้ก็ดีคือกันเด้ออีนางเอ้ยว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเว้าดีดีเนาะค่ะอยากให้เสียงสัมภาษณ์อยู่แต่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ให้อยากให้เฮาสัมภาษณ์เสียงเพิ่นจังซี่นะเนาะเพิ่นเว้าคล้ายๆคุณพ่อเซียนระยองเลยเด้จ้ะเว้าเสียงคล้ายๆกันกับคุณพ่อเซียนระยองเนาะอ่าหวยซองละ แสนเพิ่นนั่นล่ะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะก่อนที่จะจบคลิปเจบุญมีหยังฝากหยังตอนเนาะมีแต่คำอวยพรอวยชัยขอให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรักษาสุขภาพกันนำเอาไว้เจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ